ค่ะ ปล่อยให้สองไอ้น้องแกะหวายไปนะคะ สวัสดีอีกรอบพี่น้อง สิมาซื้อหมู ซื้อหมูกระทะไปสู่นางตุ๋ยกินซะก่อนนะคะ มื้อนี้มีนัดกันค่ะ นางอำมาลา นางเจี๊ยบค่ะ พ้อกันอยู่หน้าเถียงนานางตุ๋ยพุ้นล่ะค่ะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่านางสีสิเมือบ้านหนองบัวแล้วก็สิกลับออกมา
ก่อนสิไปบ่เสียประกันภัยพวกนี้บ่ล่ะ
ประกันภัยอิหยัง เห็นว่าเว้าอีกได้อลมเสีย เมือซื้อหมูกระทะกับพี่น้องเอ้ย ติดตามไปบ้านตุ้ยๆ นำกันค่ะ หนองบัวแล้วค่ะ เอาหม้อไปนำนะคะ เพราะว่านางตุ้ยๆ ไม่มีหม้อค่ะ เออ ลงไปสู่หญิงขาวค่ะ ไปนะพี่น้องค่ะ ชุดละ 300 นะคะ หมูนุ่มอีก 100 เป็น 400 ค่ะ ถึงเตาตุ้ยๆ แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้มากับนางเฒ่านะคะ รอตุ้ยๆ กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ หมูกระทะ 300 นะคะ วันนี้เราจะมารอเปิดเตากันนะคะ มากับหญิงแก่ค่ะ พู้นค่ะ นอนอยู่พู้นละค่ะ มากับบ่ได้หลายๆ ค่ะ ห่วงนอนค่ะ ห่วงนอนแล้วจะมาทำไมแก่ <laughs> จะมากินหมูกระทะเหรอ เดี๋ยวรอนางตุ๋ยกันพี่น้องเอ้ย นางกำลังเอาหม้อแหกแต่กระโปงออกมา อันนี้จะมาเปิดเตานะคะ เตาตัวนั้นนะเอื้อยเพิ่นเปิดแล้วมื้อก่อนนะพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าได้จักกระสอบ ฟืนนางนะจะลงเลยไหม มันจะพอไหมแค่เนี้ย ค่ะ ผิดกันอยู่หั่นละค่ะ ฟ้าวดังมันหิวข้าวนี่
บ่ได้กินเทื่อดอก เถียงกันอยู่เรื่องดังไฟนี่ก็ได้
มันเที่ยงมันสิบ่ายแล้วสูกูเฮว มันจักสิโซ
เอ๊ะ นั่นแหละจะแม่นบ่
ยังสิโซเลกันเรื่องสิเอาผู้ชายมากิน บ่ได้ว่าได้ กูซื้อมาให้
กินหมูไว้มีแห้งพุ่น
เอ้า ยังสิมาห่วงผู้ชาย กูหิวข้าวมันสิตาลายเลย
เออ กะเฮาแพงไว้กินหมูนั่นแหละ ผู้ชายน่ะให้นางเฒ่า มันบ่อยากหมู
ฟ้าวดัง
กินหมูมันค่าแข้ว
วันนี้ซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงตุ้ยๆ นะคะ
กินหมูมันค่าแข้ว
พี่น้องค่ะ
เธอจะกินผู้ชายยังไม่ได้
หมูชุดหนึ่งค่ะ ชุดละ 300 บาทนะคะ อันนั้นผักค่ะ แล้วก็ซื้อ
ยิ่งห้ากาบมัน
ซื้อหมูนุ่มอีกแพ็คหนึ่งเป็น 400 นะคะ วันนี้กินสามคนกินให้กินแตกกินแตนไปเลยนะคะฟ้าวดังไฟนะคะ
จ้า กินแล้วเราจะไปทำอะไร
พอพอพอ
จกหือ จกเตานี่ไง เรามานั่งกินข้างโรงงานนี่แหละค่ะ ได้ฟีลดี
วันนี้รู้สึกว่าคนแก่นี่แก่ แก่ยิ่งทำให้ตัวเองแก่เนาะ
จากมาฮอดนั่งกาไปนอนค่ะ อยู่เป๋ผู้นั่งเมื่อย
คือคนโซ่ เบิ่งแนวหนึ่งกะ
โซ่
กะโซ่นะ โซ่กลาง
หักโซ่ไปโซ่มา โซ่ทั้งยืน เดี๋ยวเบิ่งนะ
โซ่ไง โซ่กลาง เดี๋ยวมากินกันค่ะ มา หิวแล้วนะคะ หิวแต่ตาลายแหละ อันนี้คือบ่ใส่ อันนี้เรามาปิกนิกกัน
วันนี้นะทำว่า
ข้างเตาเลยค่ะ ส่วนนางอำมาลา ก็โน่นนี่นั่นนะคะ ไม่ได้มา หรือว่ายังไง
ชวนแล้วเหรอ
ว่าสองความสามความอยู่
ชวนแล้วใช่ไหม
เว้ากันตอนนั้นว่าเออเนาะห่อหมกว่าสิมา แต่ก็ไม่เห็นมา มาอีน้อย มึงอย่าเอ็ดหั่นเอ็ดนี่ มานั่งลง
จ้า บัดนี้ จ้า จ้า เฮ็ดท่าให้หม้อฮอดก่อน
มันฮ้อนแล้วบ่
เอาไปจังไหวแท้
เอายากเอ็ดเปิ้ลนี่ นี่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ส่งผู้ชายนะคะ นางหิวแล้วนะคะ นาง
เลี้ยงอีเมโลมแต่มันเฮาต่อรถแต่มีเห็นมัน มันไปจังเห็นเฮา
จักแล้ว โอ้ย มึงสิกินแต่ผักหรือเปล่าเท้า เอามาสิแบ่งให้นี่ เอาถ้วยนี้ เอาถ้วยนี้ก็ได้จ้ะ
กูบ่ได้ย่างคือหมู่ได้
ฉันก็ไม่ได้ชอบย่างนะ
มักลวก
ฮะ
มักลวกเหรอคะ
อันนี้หมูนุ่มนะคะ แพ็คละ 100 กว่าบาท ก็เอาขึ้นน้ำในเห็นว่าก็ได้ มันจะย่าง
ย่างตรงนี้
กุ้ง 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 เร็วๆ มันจะไหม้แล้วนะ หมูนุ่มนี่จะเอาขึ้นไปใส่ได้ อันนั้นน่ะหมูนุ่มแล้วลวกเอาอีน้อย มันจะแซ่บ
หมูนุ่มเลย
เออ นี่เอาฟองมันๆ นี่ใส่นะ ฉันแม่งรถขึ้นไปซื้ออยู่บ้านหนองบัวเลยนะคะ วันนี้ฉันก็รู้สึกอยากด้วยไง ทีแรกว่ามีพี่ใจดีว่าจะเลี้ยงอะไรนะ
คิดก่อนเหรอ
คืออะไรนะ เราเล่นนะคะ นางอยากนางก็ซื้อกินนะคะ นี่ก็ถือโอกาสมาเลี้ยงนางตุ้ยๆ เลยนะคะ เส้นก็เอาลงสิหญิง ถ้าจะกินก็
จับก่อน เส้นบ่ยากนะ
อุ้ย ลบไปลบมาแล้ว เม็ดขี้แหล่พระเจ้าเลย
อะกุ้ย มา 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 เอ็ดอยู่หั่นแหละ ลงมือแล้วได้นี่นะ
คุณแม่ข้าวเลยทำไมเหมือนคนโจแท้เดี๋ยวไปนะเนาะ พี่จบก็ไม่แดก วันที่วันนั้นจะมาแต่งหน้าไวๆ วันนี้หน้าก็ไม่แต่ง ไม่สนใจอะไร
นั่งกินข้างโรงงานค่ะ วันนี้ข้างโรงงานตุ้ยๆ เลยนะคะ
หิวแล้ว มา ลวก มาว่าอย่างแล้ว
เล็บมือฉันก็ดำดำ
ดำมันก็ใช้ไม้ตะเกียบ ไม่ใช่เขาเอาหินมาให้มึงเหรอนะ
ไม่ค่ะ มันจะเอาไปเทลงไว้ว่าที่รถใหญ่ไปนะมันจะคา
เหรอ
รถสิบล้อซาวโค้งนะ รถแม่รถลูกนะ เกิดมาก็ได้มันถูกจากกัน อ้าว มดส้มจะไม่ขบอีปี้เหรอนี่นะ
จะไปนะ
มดส้มจะไม่กัดอีปี้เหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง มึงอย่าเว้าหลาย มึงมากินอีห่า มึงห่วย กูโมโหหิวแล้ว
กิน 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 กิน
เทิงป้อยเทิงด่า
นั่งบ่สุภาพไปเด้อนางคัตมาด
ปลาหมึกวงใหญ่
เฮาลืม
สวัสดีจ้า
แซ่บจ้า มามามา พี่น้องเอ้ย
มันร่วมกันอีกแล้ว สิมาจกเตาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินจนสิเมิดห้องก็สวัสดีค่ะ นางขาวนะ
มันก็เห็น
ฮะก็เห็น
อุ้ย หน้าเงาเด้ มื้อนี้หน้าก็บ่ได้แต่ง ยายมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ปิกนิกกันเด้อ มื้อนี้เด้อ
บ่ จ้า ย่างหมู
หมูกระทะเด้อ
อุ้ย หม้อเดือดได้ใจได้สุด หม้อเดือดได้ใจจังเลย เออ แชทหานางอ๋อ นางว่านางอยู่ปากซอง บอกว่าคันลงมาแล้วมาแวะเด้อว่ะ
ยามใด
จักแหละ บัดลงไปนางว่าคือไปเอาเอกสาร
ได้นะกุ้งไปแล้ว
กุ้งมีกี่ตัว อ้าว ไป กุ้งก็แถมมาสองตัวนะคะ
ละตัว
เต้าหู้นะคะ เฮ้ย หิวเด้
กินเลยนะ หิวจ้ะ หิว หัวนางนั่นน่ะตุกนะ
ได้น่ากินแกะหี หีนางเอานี่มาใส่ทั้งหีนาง
นี่ไงหีคักหลาย เขาไล่สดกูเบิดเลย
อ้าว กูหาที่จะมีหลับตายากปะ
เลยเลย
ว่าผัวสันค่ะ
มึงจะมาห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าอยู่หั่นแหละ
บ่ห่วงนี่ได้ เมียกินกับผัวก็อยากให้กินแต่ว่า เห็นอะไรแต่ลูกผัวเนาะ มันก็คิดฮอดจ้อยๆ อยู่หุ่มๆ
อ่างเด้
คันว่าบ่เห็นหน้าผัวมันก็กินบ่แซ่บ แต่ว่าแซ่บส่ำใดก็มันก็กินจ้ะ
อ่างยังห่วงลูกห่วงผัวห่วงเต้าอยู่เด้ เอาไก่ป่าบ่เฮ้ย
ไม่ตาย
นี่นะมันบินมานะ
ไม่ใช่
มันบินมาเข้าหม้อหาแล้ว
คันบ่อิ่มก็กินไก่ซะ
เอาได้นี่กูหิวเลยนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาค่ะ มาค่ะ ลวกให้มันสุกในเด้อนะ ยังท้องตกปาดปาด
เฮ้ย หิวซื่อๆ แล้วมันกินกับบ่พอสองสามคำก็ไปแล้ว มันนั่งกูบ่หิวนี่แล้ว กินอยู่เบิดมื้อพู้นแล้วมื้อนี้นะ
มื้อนี้กูหิว กูสิกินให้มันเบิด สมกูอยาก เอา เอา เอา
มันสุกบ่อีน้อย
มันกินแล้วบ่สุก มึงก็กินแล้วมึงบ่ตายดอก
แต่บ่ได้ย่างปานใดนะเนี่ยจ้ะ
มันถืกไฟแล้วมันสิยากอีหยัง มันก็สุก หมูนุ่มลวกเอามันยัง
น้ำจิ้มแซ่บๆ แต่ยาก จะกินผักเด้
ผักก็เฮ้อมันสุกซะก่อนนี่
มันก็บ่ตดเหรอ
แน่ บัดกินซี้นบ่คือจะให้มันสุกแท้ซั่น
อยู่ผักนะไข่แน่จังตด อากาศดำดม
แซ่บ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  นี่แหละค่ะ มาถ่ายเอายอดวิวกับพ่อได้เงินมาเลี้ยงหมูกระทะนางนี่แหละค่ะ
จ้า นางแฮงหิวจ้า ไส้นางแฮงยาว
นางอยู่พี้นางบ่ค่อยได้กิน เพราะว่านางกินแต่เห็ดแต่หอย
อีเฒ่าก็กินก็ยิ้มก็แย้มในเฮ็ดบูดอยู่คือบ่อยากนี่ โลจักเป็นโรคหยังแต่เก่ามาบ่แต่งหน้าขาวเปิ้นเวินจบแดกจอยห้วยอันนี้เพราะว่า
หมูนุ่มนี่มันสุกแล้วอีน้อย
ไม่ใช่
แซ่บ
โอ้ย แดกใจหายอยู่หญิง
มันสีแดงเนี่ยมันสีนี่ กูจะกินเพื่อมึงเบิ่ง ตอนลงใช้บ่วง
มันแดงเด้
บ่วงใช้ไปเอาหรือบ่
มันย่านได้มันแดง
เอา อ่ะครับ
ไปแล้ว
ได้หรือบ่
กินข้าวกินให้มันมีแฮง
กินให้มันได้เหือได้แฮง มื้อนี้ก็ถือโอกาสพานางเฒ่ามาอันนั้นเลยนะคะ
กินให้มันได้แฮง ก็ห้องน้อยแบบมาแรงย้อน ละ ละ นอน นอน มาเด้อ กินหมูกระทะตู่เด้อ เออ พ่อบ้านใหม่
เออ
เอาอีกแล้ว พ่อบ้านใหม่เจ๊หยามัน
มันนี่ก็แซ่บแต่บัก
กินมันแซ่บอันนี้
อย่ามาตีแถลงว่าเก่านี่ให้ม้อยหล่นเด้อค่ะ มื้อใดสิบ่แซ่บ
โอ้ย มึงว่า
อย่ามาตัวให้น้องกินมาว่าเขาลอยขี้ดับเด้อนาง
จะหล่อมึงเอสเตอร์
มาสมกูใจพ่อชอบไปทางไหนแล้วไปแล้วบ่
โอ้ย
นั่นหิวน้ำ นั่นก็จอก
จอก อีเฒ่ามึงก็เอาหมูขึ้นแน่ มันไหม้นะ เฮ้ย
กินหมูกระทะ มึงมายิ้มเด้อ มึงสักลายให้กูเด้อ มึงนะ มึงลุกลากเอ็ดกูแม่นบ่ ไม่ มึงจื้อ นั่นแหละมันแรง คนตกเขาจังตู้กลัวหมาผ่านนะ
ก็ย้อนมึงน่ะไปนอนเถอะคันสักหลายเลย
ถ้าว่าบ่แม่นมึงม่านข้างบ่ อยู่นี่บ่แม่นได้ สิเฮ็ดในข้าง บ่เฮ็ดอยู่เถียงนา บ่เฮ็ด หรือว่าสิเฮ็ดในข้างนะ
แซ่บ
กระทะมาใส่กันเด้อ
มันมาอยู่บ้านป่าคาดงก็มีหมูกระทะกินเด้อ
บ้านนอกกินตอกกินแหน กินต้มดอกแค กินต้มดอกกระเจียว เฮ็ดนาและอีหมัวตัวเดียว แซ่บ
ลองหันแล้วมันจะแตก บ่ทันอีเฒ่ามัน
โย มันสิกินไว้เท่าไรเฒ่าเลย
ถ้ามันกินมันบ่ได้ปากได้เว้าเด้อ มันย่านบ่ทันมันว่า
เนาะ
บ่ได้ไฟคือแห้งแท้
เฒ่าสายเดียว หน้าเหี่ยวๆ ท้องไหลอ้อมอ้อย แต่งโตภาษาสำน้อย ใส่อลอยหัวตำดึงลง มาเบิ่งเจ้าของ หน้าท้องโสดเฮ็ดโปโล
บอกให้มัน มันบ่มีแฮงกัดมันวะ มันบ่มีแฮงต่อปากต่อฟัง อีเฒ่ามันคือดำแท้ของมึงนะ
โย มันก็สะลึงสะลือแล้ว เอาแต่มันเนาะ ก็บ่
ดำแล้วมึงบ่พลิก เฮ้ย มีแต่ห่วงแต่ถ่ายจะกิน
ไฟแห้งบ่จัก
พลิกแน่อีน้อย
แห้ง
ไฟแห้งบ่จักเนาะ
พลิกให้มันสุกมันสวยแล้วก็กิน บ่มีผู้ใดญาติดอกนี้
บ่ต้องใส่นะ นี่
บ่ใส่มันก็ไหม้ เฮ้ย แต่มันดำปื้อๆ อยู่นั่นบ่
ถ้าน่ะก็คือได้ใจถ้าบ่หญิง
เออ
คือว่าต่อยเหล็กไฟติดเตาแล้ว คือว่าได้โลด
ได้โลด นี่มักหมูหนุ่ม หิบกินมึงนะ กินได้จะค่ำเลย
อย่าไล่ตอนเลยเด้อ โอ้ย เอาเย็นๆ ฮอดก่อน ปานเฮ็ดละโงก
ควายมาจะหากูเนี่ย
โย
มันแพงมึง
ตัวเหี่ยวใส่ทางนั่นน่ะแล้ว ดังไฟแล้วมันก็ควันใส่ เหี่ยวไปบ่ออกจากทาง
แม่นบ่
แม้แต่บ่แม่นเหี่ยวจะเฮ็ดกันยังไปไล่กันในใต้รถก็อยู่ทาง
เออ เหี่ยวใส่หนทาง
เกี่ยวกันมา
เหี่ยวใส่หนทางแหละ ควันไฟมัน
เออ ไปทางใดมันก็ไล่ไป ไปพิงไฟยามหนาวเนาะก็ ถ้าผู้บ่เหี่ยวใส่ทางมันก็ไปหนี ก็บ่ได้
มันหักมีแนวว่า
จ้า ก็มันแม่นได้โฮ้ย ไปเหี่ยวใส่ทางเบิ่ง ดังไฟมันอูดโลด
กูบ่ได้เหี่ยวใส่ทางเทื่อ
โยกแคมทางก็ทำว่าทางแล้วเนาะ บ่ออกจากทาง
ข้างทางคือ
ไฟมันฮ้อนแท้บ่สู้
ก็สร้างแล้วเหี่ยวแบบปิ่นหน้าเอามาทางทาง
น้อย มันสิกิน
เอาหม้อปง เอาเท้าสิเอาถ่านออก
เบิ่ง
ปง ปง เอาจะถ่านออกปง
ถ่านออกแล้วมึงมีแนวคีบบ่
โอ้ย บ่ได้ยาก
เร็วๆ ได้ มันแห้งโพดแล้วนี่ โอ้ย มันเอ็ดเอาเลย
นะ
ก็ฮ้อนแล้วบ่
เอากระปุกไว้ก่อน
โอ้ย ก้นน่ะนะ
ก้นคือหูฉีดนี่เนาะ
โอ้ย ตามจากตามกัน
เอ้ย อันนี้เนาะ เฮาก็ลืมโทษ โทษ บ่ได้เห็นกล่องเห็นดากเด้อ กล่องผัดกล่องใส่ เอาออกลายสันได้เฮ้ย
เอาออกแต่มันอันนั้นนั่นแหละ มึงก็มาจูดอันนั้นเอานี้
พอ
พอ
พออีกบ่
พอแล้ว
ถ้ามาอูดกันบ่ อันนี้นะบ่ ระวัง
เอาพลาสติก
ระวังมันไหม้สาดลามสมอยมีหูเบิดเด้อหญิง มาแต่นั่งกินเด้อ
อีนี่ใบตอง
ไปไหน
เจ็บมึง
อ๋อ แม่
มันไม่ชอดนะนะ
โอ้ย
ไม่ใช่หลับเส้นม้อยทางลุมปะวะ ที่ว่าคิ้วนั่นคิ้วนี่เด้อ
ดังๆ บ่
มาเห็นบ่เขาหลักจุดกระโปรงกับทางล่างนะ ต้มเป็นตาแซ่บมันวะ
น้ำหนูมันเชื่อปะ
น้ำ
กุ้งนี่กินคนละโต
โอเค
ผมลงมาละลาย ผักน่ะเอาลง ผักมันสิน้อย เมื่อคืนนี้เขาก็กินเสฉวนอีก ฉันกินไม่ค่อยได้
เอาละบอกมาก เสฉวนเสฉวน เออ บ่มักโลดเทิน ตอนนี้สิมักเบิดนี่ สมมุตินางมีผู้แสบผู้ชายมาแต่ดึกแต่ไกลเนาะ ผู้แสบผู้ชาย
มาละ
สมมุติผู้บ่าวมาแต่ไกล เพิ่นฮ้องใส่เขาก็แว่เนาะ เขาก็เลียวเห็นผมยาวก็ไปนั่งใกล้เพิ่นเนาะ
ไม่
กินไปกินมาแบบผู้ชายตื่น คนขาเต้นไปเพิ่นแฮง
ตื่นมันก็ตื่น บ่ตื่นอย่างอื่น ตื่น
บ่แล้ว ก้มลงไปว่าแม่ยิ่งคักๆ เพราะว่าก้มลงไปเพราะว่าก้นขาเฮ็ดคักๆ ก็เต้นเนาะ คุณเด้อ
เขามันไหม้หมดแล้ว
หมอลำเฮ็ดละเด้อบัดนี้เด้อ หมอลำก็ใส่เสียงตู้เด้อ อย่าเสียงเจ้าของกัน
ดึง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 
โอ้ย อันนี้แหละผู้ชายเต้นนี้นะ ว่าผู้หญิงแต่เก่าผมทางล่างเลี้ยวมาผู้หญิงบ่อยากอายบ่ เออ ออกเสียงผู้ชาย
กุ้งสด
กินเลยเด้อ กุ้งนะกินเลยเด้อ ฉันขี้เกียจแกะกาบมัน ฉันจะกินตอนหมู ไม่ได้แกะอะไร ยัดเข้ายัดเข้าเลยนี่
แซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บไหมคะ ผมนี่กันเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ โอ้ย
จักอีหยังคาคอเด้
แซ่บมาก
เราพื้นผู้ชายมาแล้วมีรสอันแนวคาคอก็ดี เฮ้ย มันสุกแล้วตัวนี้นะอยากเด้
สุกแล้วแต่เฮิงอ่ะ
นี่นี่ยายตู้ให้ฉันกินดิบได้ อย่ามาโต้ไอ้น้องกินมากว่าพ่อลอยขี้ดำเด้อนาง
เอา กินละลายอันนี้มึงนะ อันนี้มา
บักไหลอันแมงหดแมงวันกับปูข่อยแล้วมันมาเว้าเสนอหูกูนี่
ปลาสวรรค์กินกับปลาสวรรค์มันแบบ หมูนุ่มอร่อยอร่อย เพราะว่ามื้อนี้ฉันโมโห
ฮะ เธอโมโหกับอะไรมา กับผู้ชายเหรอ
โมโหหิว เขามาเก็บค่าอีหยัง เขาบอกว่า เขาว่าประกันภัย มาหัดเก็บค่าเซฟตี้คัทว่ะ
ฮะ
เซฟตี้คัทกับมึงเก็บบ่
ที่คัทแบบไหน
ก็นั่นแล้ว ไผภาษากูก็ยังว่าแบบ
เออ อีหยังก่อน
เซฟตี้คัทเฮาซื้อมาติดเฮาเอง
เงินก็เงินกูซื้อ กูก็อยากถามเหตุผลว่ามันคืออีหยังหั่นนะ
ที่คัทอันไฟฟ้านะ
เซฟตี้คัทที่ว่ายามฟ้าแตกฟ้าแรงอะ เดี๋ยวมันก็ตัดเนาะ
พวกอันนั่นแหละ มันตัดไฟเอานั่น
เออ
เก็บเท่าไรอะนะ
20,000 กีบหนึ่งดอกมันหักแบบว่ามันเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
คันว่าเก็บอย่างอื่นก็สิบ่ว่าดอก อันนี้เขาว่าเซฟตี้คัทเขาว่า มันไม่ใช่แนวอ่ะ
แล้วมึงหายบ่ล่ะ
โย บ่หายก็จะเฮ็ดไร
อันนี้มึงมาเก็บก็ได้หายเนาะ
อ่ะ กูเก็บเผื่อคนในบ้านเฮาแล้ว เฮาก็ โอ้ ขอสิยาลาออกเหรอ คนยังท้าเหรอ คำสั่งก็มาจากพ่อบ้าน พ่อบ้านก็มาจากเจ้าเมือง เดี๋ยวบ่ฮู้เจ้าเมืองสั่งมาจากไสอีก บ่ฮู้นะคะ
เซฟตี้คัทนะ เฮาซื้อมาติดของเฮาเอง แล้วมันก็บ่ได้มีหยังสิมาต้องไปค่าใช้จ่ายหยัง เฮาเสียตั้งแต่เฮาซื้อมาแล้วเนาะ
จังหัวบาดมาแล้ว ทางคุณโมโหบ่
อะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เรื่องเลย
เซฟตี้คัทเนี่ยเฮาซื้อมาติดของเฮาเอง ว่าความปลอดภัยของเฮาเอง บ่แม่นว่าทางอัน
แต่ว่าถ้าจะกิน
ไฟฟ้าเขาจะมาติดให้เฮาที่ใดล่ะ
มันเล่งนะมึง
อันนี้นี่ ไผ่นะเก่าออกบางไล่ก็คือว่า
อันนี้ซุกไปเพิ่มเราจะมากิน
ได้บ้านกูคือเพื่อนเห็นมาเก็บอะ
คันเก็บเนาะก็บ่ได้ว่าเก็บแต่หมู่บ้านเฮาดอก มาเก็บทั่วประเทศ
ไม่ได้เหรอ เอาเพื่อนเห็นมาเก็บอะ
บางทีหาอันนี้รับโทรศัพท์
ให้บ่รับมึงก็กินโลดนะ
กูสิถามอยู่ดอก เจ้าจะมาติดให้ข่อยบ่ เจ้าจะมาเก็บนำข่อย เซฟตี้คัทนะ
กูก็ยังบ่เข้าใจอยู่ งงปานไก่ตาแตกอยู่ก็ยังว่า
เนาะ อาจ้างให้เก็บก็เก็บเนี่ยมันคือกับข้อคือได้เนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้
อันนี้เขาซื้อมาติดของเขาเอง เพราะว่ามาเก็บ โอ้ย
นึกว่ามีคนตาย สะเดามาเก็บประกันภัยว่ะ
คือว่าอันกินอยู่ลอยๆ ก็คือว่าท้องฮ้อง โอ้ ฮ้อง มันฮ้องอย่างนั้น
บ่ทันใจมัน
ผู้มาเก็บมันก็เลยบ่มีคำตอบแล้วนะเว้ย
ผู้เก็บเขาก็บ่มีคำตอบ มีแต่หน้าที่ว่ามาเก็บค่ะ ก็เป็นตาลำบากใจผู้เก็บอีกก็เพราะแฮง
เออ เจ้าเมืองแล้วก็ โอ้ย เป็นเจ้าเมืองได้จังได๋วะ
ก็ถูกเลือกมา
มันคือสิบ่ฮู้ว่าเซฟตี้คาร์ดน่ะมันบ่แม่นอัน
บ่ มาเลี้ยงบ่เฮ้ย มาเลี้ยงกูบ่อยากได้เฮ้ย กูก็บ่ได้อยากไปไวปานใดได้
เก็บประกันภัยว่าซั่น ประกันภัยอันเซฟตี้คาร์ด
<laughs> ประกันภัยเซฟตี้คาร์ด เซฟตี้คาร์ดก็บ่ทันได้ตาย มันคือบ่ว่า เซฟตี้คาร์ดก็ยังใช้ได้อยู่ บ่ทันได้ตาย ว่าจะมาเก็บสิจังได๋
มันไม่ได้กินกระทะนะเฮ้ย
บ่ผิดจักเทื่อ
เรื่องนี้เอากินไปแล้วตั้งแต่กิน เป็นหิวจังกะ เลิกพักซะนะ
เออ มันเป็นประหยัดหัวนะสู แต่ละอย่าง โอ้ย
ออกอาการอีกแล้วนะมึง
ก็อยากกินน้ำเหมือนกันแหละ
ฉันสองที่แล้วนะ กินน้ำ
น้ำเกิดอันอาฟีฟงอาฟริกา น้ำเกิด ไฟหมงไฟไหม้เพื่อนว่าที่นี่ยังไปซอยเขาเด้ นั่งเบิ่งโลกๆ อยู่
จะมีแต่เงินประชาชนแล้วเก็บกันเองก็ซอยเหลือกัน
มีว่ามีรัฐบาลมาซอย
อย่าเว้าเรื่องนี้อีห่า เดี๋ยวเขาเมียนคอมนะ บอกว่าอย่าเว้า อย่าเว้า
ศูนย์
มึงได้เสียเงินนำกูอยู่บ่ ซื้อแตกหันกูซื้อมาให้กินแต่นี่
มันก็สมควรเนาะ
แต่กูสมควรซื้อมาให้มึงกินบ่นี่นะ ฮะ เวียกกับบ่การงานกับบ่สร้าง แล้วเราไปลงเตาพู้นเนาะตุ้ย
ลงจังได้ แห้งท่าขี้ซบก็ยังบ่มี เสียยังไปลงเตา น้ำหน้า แนวย่อขี้สติ๊กขึ้นไปท่าฮอดขี้ซบก็ยังบ่ถึง
เริ่มอยู่เลยเด้ หิวๆ นะ
อย่าพามาไกลเอ้ยร้อยเอ้ยยังบ่อิ่มไป ถ้าน้องไปเล่นไป
หิวๆ น่ะเริ่มอยู่เลยเด้
เฮ้
อิ่มแล้วบ่บัดนี้
มันกินหลายปานใด
คือเทบ่ใส่แจ่วมันบ่
กระเทยขอโทษนะคุณ
ขวดมันนั่นใส่ มาเอาไปเลย
นี่
เออ สิเทหยังก็กินให้มันเบิด ไปส้มอยากกว่า กินให้มันคุ้มกว่า ให้เล่น
แก้วกระบอก
เออ ชวนกิน ชวนกินก็มันก็เบิด เออ มาเด้อ กินเด้อ
ผ่าน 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 เขาซื้อมาหลายแหละ เขาบ่กินของเจ้าดอก
ให้แต่อีเฒ่ากิน ให้แต่อีเฒ่ากินเจ้า
เออ ให้อีเฒ่าแลกเอา
เจ้าไปขายตลาดน้อยเบิดมื้อได้เท่าไหร่เจ้าก็ว่า
แซ่บอยู่บ่อีน้อย
แซ่บ นางเฒ่า เจ้าไปขายตลาดน้อยเบิดมื้อเจ้าได้กำไรเท่าไหร่
บ่คือนางมาแล้ว
เขาว่าได้ 1,500 กูให้ 2,000 เขาให้ 2,000 เจ้าสิบ่ไปบ่ เขาก็คิดเพิ่มเติม ไปเขาก็ว่า เจ้าสิทนได้บ่ ยุงจะยุงปลาเราน่ะ เจ้าสิไปอยู่ในไส เถียงนาก่อนบ่ได้คือเด้อ มันไกลทาง อย่าเข้าว่ามันทางเด้อ
เขาห่วง ข้างทางเขากะ เขาไล่ไปข้างทาง
บ่เห็นบ่
ตายเขา เครื่องตังเยิงแล้วมึง
แนวใดกะ ขนาดเหี่ยวใส่ท่ามันยังฮู้จักเอาให้คันดังไพ่เลย มันมาใส่วู
โอ้ย ไหลลงแหลกๆ แล้วสู
เข้าป่าก็คิดว่าสิย้าน
ย้านหยัง
ยุงก็บ่ได้กล้ามากัดฉันดอก
นี่ๆๆ น้อยหมูนุ่มนะ
มันไปสิไปกัดหาตายยังบ่มีเลือดให้มันกิน กัดก็กัดเมื่อยซื่อๆ เลือดก็มันเบิดแล้ว
ตักเอาในน้ำนะสูตรนี่
ถ้าบ่มีเลือดบ่มีลมเลยเนาะ
อ้าวนี่ ตักน้ำสูตรโกโก้
คันมีลูกมีผัวก็บ่ได้ลูกดอกอันนี้นะ มันเบิดเลือดแล้ว
โอเคล่ะพี่น้องค่ะ กินนี่แล้วก็พักผ่อนสักหน่อยแล้วก็จังมาเบิ่งเจ๊ตุ๋ยขวัดเตานะคะ
เจ๊ตุ้ยเป็นผู้เจาะและเจ๊เจี๊ยบเป็นผู้เขา
เออ ให้นางสาวเป็นผู้เขา มันสิบ่จ่ายค่าเตาซะบ่
เจ้ซีก็ใส่กระสอบ แผนกไผแผนกมัน ว่าซั่นได้
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องคะ มื้อนี้มาเลี้ยงหมูกระทะเจ๊ตุ้ยนะคะ มันก็หญิงเจี๊ยบด้วยค่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่ได้เนื่องในโอกาสอะไรหรอกค่ะ เนื่องในโอกาสโมโหนะคะ ฉลองเปิดโรงงานของเรานะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
จ้า
ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอามาพร้อมค่ะ